มีลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ทักมาหาพี่แอนน่าจะเป็นรุ่นคุณป้าแล้วล่ะค่ะ บอกว่าอยากได้โปรหมี่กรอบนะคะแปดกล่องสามร้อยส่งฟรีพี่แอนบอกได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่แอนจัดให้ลูกค้าเลือกคละหน้าได้เลยนะคะ อยากได้อะไรบ้างมีลูกเกดเม็ดมะม่วงหอมเจียว ลูกค้าบอกว่าคละมาได้เลยแต่ขออย่างละสี่นะคะ เอ๊ะพี่แอนก็งงนะ อย่างละสี่คืออะไรคะคุณป้า คุณป้าบอกว่าขอแบบไม่หวานสี่กล่อง แล้วก็แบบหวานมากๆสี่กล่อง พี่แอนนี่สำลักน้ำเลยนะคะ บอกว่าคุณป้าขาหนูผัดแบบนั้นไม่ได้จริง ๆ ค่ะ เพราะว่าหนูทำน้ำหมี่กรอบครั้งละมาก ๆนะคะ คือรสชาติจะเป็นรสชาติเดียวกันหมดเลยค่ะ คุณป้าขาคุณป้าก็เลยบอกว่า เอ๊ะ ฉันเห็นเธอผัดทีละกระทะนะ วันก่อนฉันยังดูคลิปเธออยู่เลยเนี่ย ใส่กุ้งสดด้วย ไปกันใหญ่แล้วค่ะ ทีนี้อันนั้นมันผัดไทยกุ้งสดค่ะ คุณป้าหนูมีร้านอาหารด้วย แล้วก็เหมือนคุณป้าไม่พอใจพี่แอนนะคะ คุณป้าก็บล็อกพี่แอนไปเลยค่ะ ปล่อยให้พี่แอนนั่งงงๆในดงหมี่กรอบนะคะโอ้ยใครเข้าใจคอมเมนต์มาตอบทีสิเนี่ย